สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าและกับพ่อน้องเทนคือเก่าพี่น้อง พ้อกันในวันที่ 5 พี่น้อง วันที่ 5 โอ้ย เลี้ยวเข้ามาแต่ตะพังเลยเห็นสองอันนี่ คือมีเท่านี้ฮะ
กำลังสวย
วันที่ 5 เดือน 8 พี่น้อง 2025 อีกแล้ว โอ้ มันก็มี
งาม ดอกใหญ่ด้วย
อะไรหมู่มันได้จ้ะลุง
มันก็ต้อง ถ้ามันมีมันก็ขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ
มันต้องมีหมู่ไหมเนาะ
ครับ
เพราะว่าในนี้มันยังบ่ทันออก
มันจะมาหากินอะไรไกลแท้
โดย โอ้ย
หากินข้างฝั่ง มันก็ต้องมีแหละเนาะ
พี่น้อง พี่ พี่ นี่ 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 วานนี่เพิ่นบ่เห็นเนาะ ออกทางเก่าอีกแล้ว หม่องเก็บมื้อฝนตกนะพี่น้องนี่ นี่ นี่ มันมักออกทางเก่าเห็ดนี่
มันกำลังเชื้อมันหากินเรื่อยๆเด้
โดย ม่วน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 
มันออกใกล้ๆกัน
เก็บ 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 ลุง เก็บ เก็บ กำลังเปิดเบิ่งดูลุงนี่
เอา
แตก ไปยามมันแตกเนาะ ม่วนม่วนอีกแล้วพี่น้อง
ขาวหุ่งๆนี่
ดึงดูลุงตัวนี้
ฝนไม่ตก มันกำลังแตกลายงา
โดย
เขาเรียกอะไร แตกลายงา
กำลังงามเลย
นี่ใช่เมื่อวานได้ขนาดนี้กำลังเวิร์กเลย
มานี่แหละพี่น้อง
สะสมแต้มไปเรื่อยๆ
นะลุง ทางหลังนี่อันหนึ่ง
ยะ กำลังแตกไหม
นั่นแหละ ดู อันหนึ่งหรือสองอัน ผู้ๆยังเป็นจูมอยู่
มันกำลัง มันเป็นดินทรายมันก็ออกไวอยู่
โดย สองอันบ่ น่ะ มันต้องมีหมู่ไปอีกเนาะ
ใช่ ที่มันเอาเดิฟก่อนบ่
บ่ บ่เอาเดิฟแล้ว มันของจริงโลด มันเป็นดอกนำนะ ของจริง ของจริงนี่พี่น้อง ได้หลายเลยได้พี่น้องเอ้ย เต็มตามาเนาะเลย งวดก่อนนะก็เก็บเนาะ
ครับ
ยังบ่พออาทิตย์ซ้ำ ออกอีกแล้ว
ซ้ำอีกแล้ว ปลูกกำลังปลูกมันก็หากินไปเรื่อย
แม่น หม่องเก่าหม่องเดิม
เก่าเวลาเดิม
โอ้ งามมาเลย
เมื่อกี้ที่เราเก็บตรงนั้นเมื่อกี้นะ ถ้าได้อย่างเงี้ยเวิร์กเลย
อันตัวนั้นเนาะ
ครับ แต่ไม่เป็นไร สว นะครับ ผสมผสมกันไป
แม่น มันหมักหลายอย่าง โอ้ย แตก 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 โอ้
ถ้าได้งี้กำลัง
นี่ลุงนี่ เอาเนี่ย จูมมัน
ว่าเก็บเห็ดไม่เป็นอีก
โอ้ย ไปทางไหนอีกพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง
ต้นสูงอายุเลยที่ไหน
ว่านี่ก็คือว่าเฮาก็เก็บอยู่เนาะ
ไม่มี
คือบ่เห็น คันแม่นเฮามาลำตอนค่ำนะมันจึงสิเป็นจูมเนาะ
ครับ ดูที่นี่พอดีเลย
โอ้ยพี่พี่พี่น้องพี่ โอ้หลายเด้อผู้พี่น้องผู้ เต็มเลย พี่พี่พี่ พี่ พี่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 น้องพี่ พี่ ออกมาหอดพี่ โอ้ยเป็นดอกงามๆเลยผู้เข้าไปหอดผู้โอ้หลาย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 พี่ พี่แถวหมู่นี่ เป็นดอกมาเลย กำลังงามๆเลยหมาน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  แถวหมู่นี่
ถ้ามันแข็งขาวเงี้ยโอเค
พอดีงามนี่ลุงเลย ลุยพี่น้องลุย มวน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 
จนเกลืองตูมเลยนะ
ตัวนี้ก็ยังจูมอยู่ก็มีลุงนี่
ขอครับ
เมื่อวานนี้เขาก็เก็บเลยได้พี่น้องในนี่ วันนี้ก็มาอีกแล้ว
ไม่ได้เนี่ยตกละหัวมันนะ
นะ
น่ารัก
จงใช้เขาเหยียบว่านนี่ลุง เนาะ
มันละแอกเลย
แม่น
เมื่อวานแต่มันกำลังพ้นจากดิน
แบบว่ามันกำลังแตกนะแต่เราบ่เห็น
ครับ
ห้องตอนค่ำเราบ่ได้มาอีกเด้
ใช่เหลือแค่วันเดียวคืนเดียว
โดย แต่ก็เฮาสิมาสองรอบ
กำลังพอดีสวย
พอดีเป็นกรุ๊ป พอดีลุงซำนี่ คันบ่เอาลงในจังหน่อยก็บ่ได้เด้นี่ขามันยังยาวอยู่เนาะ พอดีพอดีนี่
ขนาดเนี้ย
งามขนาดเลยตัวนี้ นี่โอ้
นี่ ดูสายด้วย
ตัว งาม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 
อย่างเงี้ยแตกเลยแรงงาพี่น้องเอ๋ย
แตกเลย
มันขึ้นไม่ไหว
นี่ โอ้โหเนี่ยนี่แหละมันยังบ่เห็นวาน
น่าจะเป็นถุงกระสุนนี่แหละ เสียดายได้เศษมัน ออกอย่างข้างล่าง
หลายได้
ว่าถึงกอไผ่นั่นเลยนะ
ไม่เห็น แม่นลงผู้ไปหอดผู้
เอาดอกหนึ่งก่อนเอาไปเด็ดมาก็ได้ ให้บอกเห็ดไม่ออก ที่ไหนได้เนาะ
เต็มตาอีกแล้ว
คนมันหมานกันนี้แหละ
<laughs>
หมานจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
มือมันได้มือได้
โชคช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่น้องเอ๋ย แจ็คมาด้วยโชคช่วยไม่รู้
โน นี่แล้วลุงอันนึงนี่ กำลังงามๆเลย มวนๆพี่น้องมวนๆนำกันเด้อ
ไหน
พี่ๆทั้งพี่ก็มี
เอาตะกร้านี่มาไม่ผิดหวังเท่าไหร่นะ
โนพี่ๆ เกิดติงมัน
มันดันใบไม้มันขึ้นไม่ไหว
โน แมน โอ้ งามเนาะตัวนี้
ใส่สลับกันนะ
ดอกขาวจุดพูนเลยพี่น้องเอ้ย
อย่างนี้มันจะได้ไม่ตก
ไป เข้าไปเอาลุง เอา ไปทางนั้นก่อน จั่งเข้าเอาทางนี้ นี่แถวนี้ก็มีได้ นี่ นี่ลุงนี่
เอา สูงอายุ
นี่ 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 นี่
นี่แหละ เรามองไม่เห็นนะ
ขนาดเป็นดอกได้นี่
เดินผ่าดิบๆ แล้วนี่ โอ้ อันนี้เป็นสูงอายุเลยพี่นะ
โอ้ บ้านนี้เฮาบ่ได้เปิดเนาะ
แต่ว่ามัน
ก็จะสะสมกันไป เบิ่งตัวนี้
ออกไม่ไหวนั่นนะ โดนเหยียบ
เคลียร์ให้แน่ลุง เสียบมาแน่ลุง เสียบมาแน่
ที่เราแซะเมื่อวานมา
แม่น เฮาเอาบ่หมด
เพราะเราไม่ได้ทำรังแมลงเลย
มันโอ้ย มันก็ออกอีก นี่
ดู
โอ้ งาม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 
ใส่ไป
ไป ไป ถือเอาลุง ผมสิเฮ็ดขวำก่อน ใช่เลย เราจะออกไปเบิ่งทางนอกอีกเนาะ พี่ โอ้ งามอีหลีพี่น้องพี่ โอ้ ดอกขาวอีหลี
สวย
สวยเลย ดอกขาวจั๊วะเลย
งัดทั้งงัดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่
โอ้ โอ้ นิดเดียว ไปแล้ว
อย่ามัน
มันบานแล้วเด้ โน่ จะเก็บหลักฐานไป
เก็บไป ไป เอาเข้าไปเอาเลยตัวน่ะ อยู่ไส มันอยู่หม่องใด
นี่ใต้กอง
โอ้ มันสิพ้ออีกอยู่เบิ่งเลย มันน่าสิขาวจั๊วะอีกอยู่ โอ้ อยู่พุ้นเลย
เป็นเดือนนี่เลย ตรงนี้มีแค่รังเดียวตรงนี้ ไม่มี
เอ้า ตัวนี้คือมีอันเดียวอันนี้
มีแค่จุดเดียว
จุดเดียวกับ โอเค
แบบ สว นี่
นี่ครับ งามๆ ไป ปาด เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก ตีนใหญ่ๆ เลย ตีนใหญ่ๆ งามๆ พี่น้องพี่ 3 มื้อพี่น้องในนี่ เก็บอยู่ 3 มื้อ คือสิคักแล้วบาดนี้เนาะ มื้อที่ 3 ใส่ตัวใดลุง กะต่าคือเก่าบ่ เอ้า ม่วนๆ พี่น้อง ม่วนๆ โอ้ เห็ดเฮา
มันก็จะเริ่มล้นแล้วนี่
เริ่มแล้ว
เอามาข้างล่างเลย แตกลายงาเลย ที่นี่มันยังแข็งนะ หนักออกก็มันยังแข็งเลย
แข็งอยู่ ไป ใส่อีกลุง ผู้บ่ พอยังได้อยู่พี่น้อง พอได้เก็บอยู่ 3 มื้อซ้อนเลยนะนี่ ยังหมานคือเก่านี่ มื้อนี้กำลังพ่นขึ้นมาเหยียบ
เหยียบซ้ำซะ แต่เราไม่ได้ทำมันแรงเนี่ย มันก็โอเคแล้วนี่
โอ้ย
เห็นคนเขาเดินผ่านมา ผมว่าผมก็เก็บแล้วเมื่อกี้นะ
ผมก็ว่าได้ยินเสียงอยู่ โอ้ย ว่าเขาเอาแล้วอะ บัดนี้เขาบ่ได้เข้ามาส่องเลย
มาจากนาบ่ หรือว่าไง
สงสัยใช่เขามาจากนาเขา ตัวนี้โดนเหยียบหลายมื้อเลย ขึ้นบ่ได้เลย
เห็นแต่ยายโน่นนั่งอยู่ข้างโน้นไหม
เข้าไปเก็บเนาะ โอ้ ยังมีจูมให้เหลือให้เขาเก็บอยู่ ลุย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 พี่น้อง
เอาอะไรกินนี่
หม่องนี่เก็บอยู่ 3 มื้อ
โอ้ ได้ขนาดนี้เลย
เดี๋ยวผมไปเอากะต่ามาให้
แล้วเพิ่งออกใหม่เนาะ
เดี๋ยว
นี่จะได้นี่กรุ๊บนี่
นั่นน่ะ ซ้ำตัวนั้นน่ะ ตัวทางหน้าน่ะ
กำลังดีสวยเลย
ทางนั้นบ่มีบ่ลุง
ยัง อันนั้นมันยังไม่ออก ผมข้ามมาจากฝั่งนั้นเอง
เดี๋ยวยังบ่ทันออกเนาะ
ยัง
งามเลยตัวนั้น
มันก็เริ่มล้าแล้ว มันหมดแล้ว
เออ ซุมนี้นะมันหมดแล้ว มีแต่สิหม่องใหม่ ใช่ มันกระทายฝนตกอีก
รอฝนตกอีกรอบหนึ่ง
หมานพี่น้อง หมาน หมาน หมาน
เสียงใคร
ให้ลุงเข้าไปเก็บเอา
พี่ ทำอะไร ได้ไหม
หมดแล้วลุง หมดแล้ว เดี๋ยวผมเอา
เป็นหลักฐานให้เขาดูนะ
บ่ถิ่ม แต่เขาฮู้แล้ว หมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ แต่เขาบ่เข้ามา 3 มื้อยังบ่มีผู้ใดผ่านนั่นนี่เลย มีแต่เฮา
มีแต่พวกเรา
มีแต่เฮาสองคนนี้ผ่านนั่นนี่ 3 มื้อเลย ปาดโธ่
ล้น
ล้น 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 ล้นกะต่าเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ นี่พี่น้อง ป๊าด ในถุงก็มี
ใช่ กำลังเริ่มล้นแล้วพี่น้องเอ๋ย
นี่ผลงานพี่น้อง ป๊าดโธ่ เขียดประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะจูม
ครับ
และเขียดประมาณนี้ดอก จูมนี้ก็สิเป็นดอกจูมพร้อมปนกันเนาะลุง
ครับ
งามๆ งามๆ นี่ โอ้ย สุดยอดเลยลุงเอ้ย ความหมาน ไป ไปอีก ไปอีก
ต่อเรื่อยๆ พี่น้องเอ๋ย ยังไม่ยอมแพ้นะ
แม่น ใช่ลุง เห็ดเฮา ป๊าด พี่น้องนี่ เห็ดเฮา โดย เบิ่งดูลุง นี่พี่น้อง ได้ฮอดใส่ถุงเนาะ
ครับผม เหลือ กลัวมันตก
กลัวมันเหี่ยมันตกพี่น้อง โอ้ย หมานอีหลีพี่น้องมื้อนี้ มีทั้งจูมทั้งบานมีทุกรุ่นมื้อนี้
ครับ ผสมเลยนี่
แม่น ไป ม่วนๆ ม่วนๆ พี่น้อง แบกทั้งหน่อไม้ แบกทั้งเห็ดกลับบ้าน ม่วนๆ เลย โอ้ จนตะเว็นสูงเลย มาตั้งแต่ตะเว็นยังบ่ได้ขึ้น มาแต่ตี 5 ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 9 โมง 10 โมง ประมาณ 9 โมงเนาะ โดยประมาณนั้นแหละลุงเอ้ย 3-4 ชั่วโมง ได้เวลาเมือ ยังลุง สงสัยมันมีแต่หญ้าหรือเขาโลกดำ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าและก็ลุงเทนแด่เด้อ สบายดี